หนึ่งในปัญหาของการวาดรูปหลายคนก็คือ ลองวาดตามแล้วแล้วมันบัดได้จริงๆ พวกเธอวนกลับไปดูสิ่งนี้นะ มันจะเป็นเรื่องของเส้นแล้วก็แบบสัดส่วนเนาะเราจะวางอะไรยังไงตรงไหนนะ ก็คือเส้นเนี่ยเวลาวาดมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเส้นมันไม่ตามใจมันไม่ตามมือสัดส่วนบางทีฉันอยากให้มันน่ารักแต่มันไม่ตามใจฉัน
ว่ะ
เป็นสัดส่วนประหลาดแล้วฉันก็ไม่รู้จะต้องเอาตาหูตาจมูกอะไรไปวางตรงไหนนึกออกปะวิธีการฝึกเองอ่ะในมุมมองของครูก็คือเราอาจจะต้องดูภาพให้เป็นค่ะซึ่งช่วงแรกมันจะยากนิดนึงเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะต้องแก้ตรงไหนอาจจะลองหาเพื่อนที่จริงใจที่แบบเอ้ยเธอบอกฉันทีถ้าไม่มีก็คือเราต้องดูงานเยอะๆสังเกตงานคนอื่นเยอะๆทางหนึ่งฉันจะป้ายยาคลาสนี้ให้กับพวกเธอคลาสนี้เป็นคลาสวาดในกระดาษชื่อว่า
ค่ะ อาจจะ จ้ะ อีก เธอ
Sketch with me นะคะก็คือแบบ เน้นวาดเลยฉันจะพาพวกเธอไปวาดแล้วก็แบบลงสีกรุบกริบแบบนี้ภาพเห็นแบบนี้จริงๆครูไล่
แต่
step ความยากของมันไว้นะคะเรียนเรื่องเส้นเรื่องสัดส่วนมีพื้นฐานปรับเส้นให้จริงๆลงสีไม่ได้เน้นอะไรหรอกเน้นก็คือเรื่องเส้นอย่างเดียวเลยวาดอย่างไรให้มันได้ตามสัดส่วนที่เราต้องการคลาสครูเนี่ยมันจะมีทั้งอันที่เป็น
ค่ะ คือ คือ
relaxing แล้วก็ที่เป็นแบบวาดจริงจังนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคลาสที่เป็นบทเรียนแบบจริงจังซึ่ง mindset ของการมาเรียนคลาสเนี้ยครูจะบอกนักเรียนตลอดก็คือเรามาฝึกจ้ามันไม่ได้จำเป็นต้องเรียนปุ๊บน่ารักปั๊บเลยอ่ะมันก็จะมีแนวเส้นแบบนี้ด้วยนี่แอบอวดนิดนึงต้องรอให้นักเรียนเบื่อนะคะเพราะว่าครูเป็นคนขี้เบื่อค่ะจะมาแบบเดิมๆซ้ำๆก็จะแบบได้ใครไม่มีสีก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้ก็ได้มันเป็นอีกคลาสหนึ่งที่ครูรู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากๆแล้วก็สนุกมากๆแล้วฝึกแล้วก็คือใช้ได้จริงนะคะเรียนกันทั้งหมดสิบหมวดภาพก็คือภาพเหล่านี้แหละก็คือภาพที่ครูสอนจริงๆนะอันนี้มาไล่เปิดให้ดูนะคะ
ไม่ต้อง คือ ไอหมีตัวสุดท้ายตอนนั้นไม่ใช่แล้วนะ
อ่ะคลาสนี้ค่ะ
ใครสนใจเรียนเชิญหน้าบ้านได้เลยนะนะ